ครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือแมลงสาบตัวร้ายแพร่โรคก่อโรคในมนุษย์เยอะนะครับแมลงสาบนี่ต้องระวังนะครับแมลงสาบเชื้อโรคมีเชื้อโรคทั้งตัวทั้งหนอนพยาธิสามารถอาศัยอยู่ในตัวแมลงสาบประมาณ12ชนิดนะครับสถาบันโรคผิวหนังเตือนระวังเชื้อโรคในตัวแมลงสาบส่งผลกับร่างกายมากมายมหาศาลนะครับปกติแล้วแมลงสาบเป็นแมลงที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเขตอบอุ่นแต่ปัจจุบันพบว่ามีการแพร่กระจายไปทั่วโลกซึ่งอาจไปติดไปกับสินค้าหีบห่อหรือลังไม้ที่ใช้ขนส่งนะครับแมลงสาบชอบอาศัยอยู่ตามบ้านเรือนท่อระบายน้ำร้านอาหารโกดังเก็บสินค้าทางการเกษตรหรือกระดาษอะไรพวกนี้ซึ่งภายในและภายนอกลำตัวของแมลงสาบมีเชื้อจุลินทรีย์หลายชนิดที่เป็นเชื้อก่อโรคในมนุษย์เช่นแมลงสาบเป็นตัวการสำคัญที่ก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้และหอบหืดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ป่วยเด็กเนื่องจากแมลงสาบสามารถปล่อยสารภูมิแพ้หรือว่าอัลเลอร์เจนเมื่อมนุษย์สัมผัสสารก่อภูมิแพ้ดังกล่าวต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหนึ่งจะก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้และหอบหืดตามมานะครับภายในและภายนอกลำตัวของแมลงสาบมีเชื้อจุลินทรีย์หลายชนิดที่เป็นเชื้อก่อโรคในมนุษย์พบได้เกือบทุกส่วนของตัวแมลงสาบหรือแม้กระทั่งมูลของแมลงสาบก็ตามนะครับตัวอย่างเชื้อโรคได้แก่เชื้อแบคทีเรียโดยเฉพาะเชื้อซัลโมเนลลาหรือว่าเชื้อไทฟอยด์อะไรพวกนี้ซึ่งเป็นสาเหตุของอาหารเป็นพิษมักพบในมูลของแมลงสาบนอกจากนี้ที่ตัวแมลงสาบยังมีเชื้อแบคทีเรียตัวอื่นซึ่งนำไปสู่โรคอื่นๆเช่นโรคบิดโรคท้องเสียในเด็กโรคฝีและพุพองผิวหนังหนอนพยาธิและแมลงสาบเป็น host กึ่งกลางหรือว่า intermediate host ของพยาธิหลายชนิดเช่นพยาธิปากขอพยาธิไส้เดือนกลมพยาธิตืดวัวพยาธิใบไม้โลหิตหรือว่าชิสโตโซมาฮีมาโตเบียมเป็นต้นนะครับหนอนพยาธิสามารถอาศัยอยู่ในตัวแมลงสาบประมาณ12ชนิดซึ่งสามารถผ่านออกมาทางมูลของแมลงสาบได้เลยนะครับเชื้อโปรโตซัวก็พบได้หลายชนิดโดยเฉพาะเชื้อท็อกโซพลาสมาซึ่งจะเป็นติดเชื้อฉวยโอกาสในผู้ป่วยเป็นโรค HIV อะไรพวกนี้หรือว่าเป็นเหตุให้เกิดความพิการของทารกในครรภ์เชื้อโปรโตซัวอีกหลายชนิดที่เป็นสาเหตุโรคท้องเสียหรือโรคบิดเชื้อรามีรายงานพบเชื้อรา2ชนิดในตัวแมลงสาบได้แก่ Aspergillus fumigatus เป็นสาเหตุของโรคระบบทางเดินหายใจหรือปอดอักเสบแล้วก็ Aspergillus niger เป็นสาเหตุของโรคผิวหนังในผู้ป่วยที่มีอาการแขนบวมหรือมีความผิดปกติของร่างกายอย่างหนึ่งอย่างใดควรปรึกษาแพทย์และรับการตรวจรักษาอย่างเหมาะสมนะครับ แต่และยังว่าแมลงสาบนี่อันตรายมากๆ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ อย่าอยู่ใกล้หรือว่ากำจัดมันเสียนะครับ เพราะว่าเป็นก่อโรคมากมายเป็นสิบๆ ชนิดนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ